มวลชนที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยังรอนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ขึ้นเวทีนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งคุณมนตรีอุดมพงศ์มีรายงานค่ะเชิญคุณมนตรีค่ะ
ครับคุณธนสรครับขณะนี้มวลชนมารอฟังท่าทีจากแกนนำกปปสหลังจากที่เมื่อคืนนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศว่าอาจจะมีการระดมพลครั้งใหญ่อีกครั้งแต่ว่าจะมีการประกาศความคืบหน้าในวันนี้ส่วนบนเวทีมีการเปิดโอกาสให้นักวิชาการได้แสดงความเห็นนะครับโดยนายอภิชาติดำดีนักวิชาการและนักพูดได้ขึ้นเวทีชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อแสดงความคิดเห็นวิกฤตทางการเมืองในขณะนี้รวมถึงทางออกซึ่งนายอภิชาติแสดงความเห็นว่าตัวเองเป็นหนึ่งในหลายคนที่ต้องการจะให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่จะถึงและเชื่อว่ามวลชนจะพยายามผลักดันเช่นนี้ ส่วนบนเวทีก็มีนายพุทธิพงษ์ปุณกันอดีตสสประชาธิปัตย์และเป็นหนึ่งในแกนนำกปปสขึ้นเวทีแสดงความเห็นเช่นเดียวกันว่ากปปสจะขับเคลื่อนให้เกิดการปฏิรูปก่อนจะมีการเลือกตั้งโดยระบุว่ามีนักวิชาการบางคนเสนอเช่นเดียวกันกับข้อเสนอของกปปสในเวทีหาทางออกที่สำนักนายกรัฐมนตรีจัดขึ้นเมื่อวานนี้ด้วยขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณปรากฏตัวหลังเวทีแล้วนะครับเพื่อรอชี้แจงกับมวลชนโดยเฉพาะประเด็นที่มีแนวโน้มจะระดมพลครั้งใหญ่อีกครั้งโดยระบุว่าจะให้มากกว่าการชุมนุมเมื่อวันที่เก้าธันวาคมแต่จะมีแนวทางอย่างไรและมีการรวมตัวกันในวันใดนั้นยังไม่ประกาศแน่ชัดซึ่งตามกำหนดการนายสุเทพเทือกสุบรรณมีกำหนดจะขึ้นเวทีพูดคุยกับมวลชนในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับคุณธนสรครับ
ค่ะขอบคุณคุณมนตรีค่ะส่วนการแข่งขันบิลเลียดประเภทคู่สกอตนะคะหรือว่าการแทงสลับมือนักบิลเลียดไทยชนะเมียนมาสามต่อหนึ่งเกมคว้าเหรียญทองที่สิบสองให้ทัพนักกีฬาไทยในวันนี้และเป็นเหรียญทองที่ห้าสิบแปดทำให้ทีมชาติไทยยังเป็นเจ้าเหรียญทองในเนปิดอร์เกมส์ณเวลานี้ค่ะ ส่วนบอร์ดบริหารสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ฉีกสัญญาแยกทางผู้จัดการทีมอังเดร บิยาสโบอาสหลังนำทีมแพ้รวดเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง